ครับ
อยากขออ่ะพูดถึงงานวันนี้ด้วยค่ะพี่
ก็วันนี้ตัดช่วยใต้เนี่ยเป็นโครงการที่คิดกันมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองก็ต้องยกเครดิตให้กับน้องทรายช่างผมที่มาไลฟ์ Facebook Live กับเราแล้วเขาก็พูดว่าอยากจะให้มีงานดีๆที่สามารถช่วยชาวใต้จังเลยก็เลยเป็นที่มานะครับเอ่อก็โทรหาพี่ตือโทรหาพี่ตือปุ๊บพี่ตือก็โทรหาทางพารากอนโทรหาดาราโทรหาช่างผมช่างมือหนึ่งจากทั่วประเทศอาสามาร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้ก็เจ็ดวันผ่านมาก็รู้สึกดีใจที่หลายๆคนเนี่ยมาร่วมงานนี้กับเรา ช่างผมจิตอาสาที่มาร่วมตัดแล้วก็ทุกคนที่ร่วมบริจาคขนาดยังไม่เริ่มงานบริจาคกันเข้ามาเยอะมากแล้วนะครับก็รู้สึก อย่างน้อยเรามีทางเลือกทางหนึ่งที่จะสามารถช่วยเหลือนะพี่น้องชาวไทยได้อีกทางหนึ่งก็คือตัดผมแล้วก็บริจาคเงินครับ
ค่ะพูดถึงการเตรียมงานนิดนึงนานไหมคะพี่
โอ้ไม่กี่วันเองครับไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะฮะอันนี้ไปเร็วมาเร็วมากทุกอย่างเร็ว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 แล้วก็ดีใจที่มีทีมพี่ตือแล้วก็ทุกคนมืออาชีพหมดทำให้งานมัน smooth แล้วก็ไปได้เร็วมากครับ
อันนี้คือคนตอบรับมาร่วมแต่คือพอเราเสนอโปรเจกต์ไป
เอ่อทุกคน say yes หมดดาราทุกคนถ้าไม่ติดคิวก็จะมาร่วมงานนี้กับเรามาร่วมมาร่วมตัดด้วยอย่างณเดชน์มานี่คือมันตัดจริงจังแล้วก็มาบริจาคด้วยนะฮะงานนี้มันดีตรงที่ว่าทุกคนมามาร่วมบริจาค คนโอนเงินก็มาบางคนก็มาในงานไม่ได้ตัดแต่ก็บริจาคเงินเช่นเดียวกันครับ
แบ่งสัดปันส่วนยังไงบ้างคะพี่เงิน
ทั้งหมดนี้เรามอบให้กับสภากาชาดไทยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
เหตุการณ์ตอบรับของคนที่มาร่วมงานขนาดนี้พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจดีใจแล้วรู้สึกนึกถึงหน้าพี่น้องชาวใต้ รู้สึกว่าเงินของเราจะสามารถไปทนุบำรุงซ่อมแซมสิ่งที่มันพังที่มันจะต้องซ่อมกันอีกเยอะหลายที่ต่อจากนี้ไปดังนั้นเราเราเรานึกถึงเขาตลอดเวลาครับ
ตัวพี่วู้ดดี้เองจะลงพื้นที่ด้วยไหมคะพี่
ลงเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาและจะลงต่อไปหลังจากงานนี้ครับ
ค่ะอย่างงานนี้เห็นว่ามีตัดหัวละสามร้อยคืออันนี้คือนอกเหนือจากบริจาค
คือตอนนี้ส่วนใหญ่คือสามร้อยแต่ว่าบางคนให้มากกว่าห้าร้อยเฉลี่ยห้าร้อยพันหนึ่งล่าสุดเมื่อเช้าสองหมื่นสามหมื่นแสนหนึ่งก็มีนะและล่าสุดเออรู้สึกต๊อปประกาศต๊อปต๊อปเถ้าแก่น้อยประกาศว่าวันนี้จะมาตัดแล้วจะให้ล้านหนึ่งด้วยครับ ใช่ดังนั้นโอ้ทุกคนมาด้วยใจมาด้วยใจจริงๆแล้วทุกคนรู้ว่าเงินที่ให้ไปเนี่ย นำไปช่วยคนอื่นครับ
จะสรุปยอดได้ตอนไหนคะพี่ว่าจะหมดเท่าไหร่
น่าจะประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าตอนที่มีปูปยาและมีเฉินหลงมาตอนช่วงกลางคืน
โอ้โห
เฉินหลงแวะมาด้วยครับวันนี้ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเขาไม่มาตัดผมหรือยังไงคะ
ไม่รู้ว่าเฉินหลงจะมาตัดหรือจะมาอะไรแต่ว่าแต่ว่าทุกคนมาผมยังไม่รู้เลยว่าชมจะมาทำอะไรหรือคือแต่ละคนเขาไม่บอกผมนะฮะทุกคนมามาบริจาคทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ร่วมกันบริจาคร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
พี่วู้ดดี้ถามถึงเฉินหลงนิดนึงค่ะที่ติดต่อไปอะไรยังไงบ้างคะพี่
ผมเคยสัมภาษณ์เขาเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วในรายการเกิดมาคุยแล้วเขาก็ติดต่อให้มาสัมภาษณ์เขาครั้งนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวก็มันจะวิ่งไปสัมภาษณ์แล้วจะกลับมางานนี้ต่อแล้วผมก็แค่เชิญเขามาร่วมงานนี้เขาก็ตอบตกลงว่าอยากจะมา
เขาเตรียมอะไรมาบริจาคหรือว่ามีอะไรช่วยไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูตอนประมาณสองทุ่มนะครับใช่ครับ
อ่ะพี่พี่พี่วู้ดดี้ขอถามถึงพี่วู้ดดี้ขอถามถึงเรื่องที่มีข่าวเรียน
ครับ
ว่าเราไปเป็นหนี้สินอะไรกับอสมทอ่ะ
อ่า เรื่องที่เป็นหนี้อ่ะอ่ามันเป็นตัวเลขที่ เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วก็คือบริษัทเรานี่ลงทุนหลายโปรเจกต์ก็เลยติดลบนะครับไม่ใช่เมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเรากำไรนะดังนั้นมันเป็นการจับจับสองประเด็นมาชนกันดังนั้นไม่เคยติดหนี้อสมทอะไรทั้งสิ้นรายการเราเนี่ยเป็นรายการ time sharing คือแบ่งเวลากันดังนั้นผมไม่ต้องเสียค่าเช่าอะไรเลยนะดังนั้นขอเคลียร์เลยตรงนี้ว่าไม่ได้ติดหนี้อสมทสักบาทครับ
อย่างข่าวที่ออกมามันเหมือนเป็น discredit เรานิดๆหน่อยๆไหมคะพี่
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเราเราปล่อยวางได้มันมันผ่านไปแล้วครับไม่เป็นไรครับ
อย่างอย่างนั้นท่านผู้ผู้รักษาการเขาบอกว่าพี่ยังไม่ได้ยื่นยุติยุติ
ยืดเวลาครับเรียบร้อยเพิ่งเจอกับท่านผอ.เมื่อวานนี้เองครับ
เออ
นั่งคุยกันนั่งคุยกันด้วยดีว่าเออเรายุติเพราะอะไรเพราะมันก็อิ่มตัวแล้วและอนาคตก็จะมีโครงการโปรเจกต์กันอีกมากมายครับ
พี่วู้ดดี้ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะหลายคนเออเป็นดราม่านิดหนึ่งที่พี่วู้ดดี้ไปสัมภาษณ์ที่สรยุทธ
ครับ
ผ่านสดแล้วมันคนก็บอกเอ๊ะเราเหมือนมีประเด็นกับอสมทตรงนี้อยากจะชี้แจง
ก็ขอพูดแบบบริสุทธิ์ใจเลยว่า เราลงไปเราต้องการเอาโฟมไปบริจาคกับชาวใต้กับพี่ด้วงดวงฤทธิ์พี่ด้วงบอกว่าเนี่ยไปถึงปุ๊บเนี่ยติดต่อพี่ยุทธให้หน่อยเราไปแบบด้วยใจบริสุทธิ์นะฮะพี่ยุทธก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็ไปไลฟ์ด้วยกัน ไม่มีเจตนาจริงๆและเราเราเจตนาหลักเลยก็คือจะช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ด้วยกันเองดังนั้น ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกไม่สบายใจหรืออะไรเราเองก็ต้องขอโทษพี่ยุทธก็โทรมาขอโทษผมนะ พี่พี่ยุทธโทรมาว่าถ้าพี่ทำให้คุณเดือดร้อนพี่ต้องขอโทษแล้วบอกพี่ไม่เป็นไรคือเราเองก็ไม่มันไม่มีเจตนาเข้าใจไหมฮะเรื่องแบบนี้ก็ก็ต้องขออภัยและขอโทษใครก็ตามที่รู้สึกไม่ดีด้วยนะครับ
จริงๆตอนที่เข้าไปหาท่านรักษาการได้มีโอกาสชี้แจงเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
คุยกันเรียบร้อยแล้วครับก็ขอโทษท่านไปแล้วก็เคลียร์เรื่องทุกอย่างก็จบคุยกันด้วยดีครับ
แสดงว่าไม่มีติดจงติดใจ
ไม่มีแล้วฮะ
พี่วู้ดดี้โทรไปคุยตอนไหนอะคะพี่
แล้ว เมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับใช่เราเรากับช่องเก้าเรารักกันเหมือนเดิมครับมันมันแล้วเราก็ยังทำรายการกับช่องเก้าอยู่และผอ.ท่านใหม่ก็เพิ่งรักษาการดังนั้นเราก็ยัง คุยงานกันอีกเยอะแยะครับ
พี่วู้ดดี้เข้าใจการจับตามองการของ
มีคำถามเดียวนะคะ
ช่องเก้าตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เข้าใจการจับตามองของตัวพี่วู้ดดี้ในการไปเริ่มต้น ใหม่
ก็ทุกคนจับตามองวู้ดดี้อยู่ตอนนี้แต่จะแค่พูดตรงๆตอนนี้เลยว่า นอกจากช่องเก้าวู้ดดี้ก็มีแต่ Facebook Live นี่แหละครับ แค่นั้นเองแค่นั้นเองจริงๆไม่ได้ไปช่องไหนครับตอนนี้อยากให้ทุกคนดู Facebook Live ของเรานะครับ
เสียดายไหมคะพี่ที่รายการเราไม่อยู่ในทีวีแล้ว
ทุกอย่างต้องมีเริ่มต้นและจบลงครับ
พี่ต้องไปแล้ว
เออ
นะฮะทุกอย่างมีเริ่มต้นและจบลงยังไงผมมีความสุขกับการออกสื่อทุกวันใน
นะคะ
Facebook ครับ
โอเคขอบคุณมาก
โอเค
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอพี่พี่วู้ดดี้
ครับ
เดียวเดียว
ขอที่ พี่วู้ดดี้ที่ตกลงพี่วู้ดดี้เป็นหนี้ของเนี้ย